เฉลฉลาดรุ่นเน็ตตอนรักหล่อลวงเฮ้ย <trench> <repo> นี่คนพี่หน้าเซ็งแบบเนี้ยมองจากวงแหวนดาวเสายังรู้เลย,ยว่าเบื่อปุต้านะช่วงนี้อยู่แต่ในห้องทดลองไม่ค่อยออกมาคุยกันเลยนะสิเอานี่ไหมคะน้องอะมีแอปพลิเคชันอยากนําเหนอปุดฝุด นี่เลยจ้าแอปพลิเคชันไว้เก่าเลิฟเวอร์แอปพี่จะช่วยหาเพื่อนคุยให้คนไวอย่างเราเราเออฉันว่ามันดูแปลกๆอยู่นะตายแล้วลืมตอบสเตฟานสุดหล่อเดี๋ยวเขาจะน้อยใจเราได้รีบตอบดีกว่าเออเอาที่สบายใจเลยจ้ะ ชื่อสเตฟานนี่ก็เท่ไม่เบาเลยแฮการเป็นคนหล่อนี่มันก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยดูอย่างยายป้านี่หลงชั้นหัวปักหัวปัาต้องตอบให้ไวเลยเดี๋ยวเสียคะแนนเจ้าบีตลาดที่สุดเลยครับงุยงวยงวยงุยงยเอ้ยลืมไปต้องเป็นฝรั่งนี่ว่าคือ you are so cute งวยงๆยงย นี่หลานรักไปดูยอดเงินในบัญชีทีฟีว่าเป็นดังที่ใจหวังไว้หรือเปล่าว้าวเงินเพิ่มขึ้นไม่หยุดเลยค่ะคุณอาทำได้ยังไงคะเนี่ยบอกแผนการอันชั่วร้ายหน่อยสิคะเอ่อจะถือว่านั่นเป็นคำชมแล้วกันนะแผนของอานี่ยพวกวายร้ายตัวท็อบๆเขาใช้กันนั่นคือแก a มเมอร์หรือนักต้มตุ๋นบนโลกออนไลน์โอ้ว้วาวเลามาสิครา,ารา มีตั้งแต่สแกมค่าธรรมเนียมศุลกากรโดยตีสนิทเยียอผ่านทางออนไลน์และหลอกลวงว่าจะส่งของมาให้แต่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมทางศุลกากรมาก่อนสแกมบัตรเครดิตหลอกลวงโดยส่งข้อความเพื่อให้ยืนยันข้อมูลบัตรเครดิตพอได้ข้อมูลมาก็จะนำข้อมูลบัตรเครดิตไปใช้จ่ายออนไลน์ได้สแกมถูกรางวัลหลอกลวงโดยส่งข้อความว่าได้รับรางวัล แต่ต้องส่งข้อมูลส่วนบุคคลมาให้พอได้ข้อมูลพวกนี้เราก็เอาไปเปิด Facebook คนนั้นใหม่แล้วไปหลอกขอเงินจากคนที่เขารู้จักไงสแกมพิศสวาสหรือโรแมนต์สแกมวิธีนี้แหละที่อาจใช้เนะี่ยหลอกลวงเหยื่อได้เยอะที่สุดแค่สร้างโปรไฟล์ใหม่ให้ดูดีมาหลอกให้เหยื่อตายใจถ้าสังเกตให้ดีๆสแกมเมอร์พวกนี้จะมียอดไลค์และมีเพื่อนในโซเชียลมีเดียน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่สังเกตกันหรอกนะเพราะหลงความหล่อรวยไฮโซของเราไปแล้วอ๋อฮะคุณอาเราเนี่ยหล่อชั่วรวยแฮนซัมจริงๆสุดยอดฮ่าๆมีเหยื่อทักมาอีกแล้วพวกนี้จะหลงอะไรนักหนากับแค่รูปคนหล่ออ้าวยีนารักอะ่ะเออ มีอะไรให้ตกใจเหรอฮะฉันก็แค่ใช้ AI สุดล้ำของฉันแต่งหน้าให้แล้วก็เอาแอปในมือถือแต่งให้ออกมาสวยเช่นกระได้ไปอีกก็เท่านั้นเองวิธีนี่แหละที่จะทำให้เจ้าสแกมเมอร์วายร้ายนั่นตายใจเนะี่ยไหนๆใครเป็นสแกมเมอร์สแกมเมอร์อะไรเอามาดูหน่อยสิโอยนี่มันสเตฟานี่และปู่ต้าแน่ใจได้ยังไง ว่าพี่สเตฟานของฉันนะ่ะเป็นวายร้ายอะไรนั่นฉันจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะวิธีตรวจสอบและป้องกันแกมเมอร์คือ 1. ตรวจสอบแหล่งที่มาและข้อความว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ถ้าเป็นข้อความที่อ้างว่ามาจากแหล่งไหนให้โทรไปตรวจสอบที่แหล่งนั้นเช่นธนาคารหรือบริษัทต่างๆและอย่าไปหลงเชื่อหรือกดเข้าไปในลิงก์ที่เขาส่งมาเช่นชวนไปลงทุน อย่าลงถอยคําหวานล้อมหรือให้ข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญไป 2. ติดตั้งโปรแกรมป้องกันผู้ลักลอบเช่นสปายแวร์เพื่อป้องกันเครื่องไม่ให้ถูกเจาะเข้ามาได้ซึ่งบางเว็บไซต์ที่เราเข้าไปอาจติดโปรแกรมไม่พึงประสงค์แฝงตัวเข้ามาด้วย 3. ตรวจสอบรูปโปรไฟล์ผู้ต้องสงสัยในเบื้องต้นทำการเซฟรูปที่สงสัยแล้วกดเข้าเว็บไซต์ Google Image Search เพื่ออัปโหลดรูปเท่านี้ ก็จะขึ้นข้อมูลของเจ้าของภาพขึ้นมาแล้วนำไปเทียบประวัติดูว่าตรงกันหรือไม่ถ้าไม่ตรงให้สงสัยได้เลยว่าเป็นสแกมเมอร์ 4. ตรวจสอบว่าเป็นโรแมนต์สแกมหรือไม่สแกมเมอร์มักหลอกลวงโดยบอกว่าตัวเองมีงานดีรายได้สูงและส่วนใหญ่แสดงตนว่าเป็นชาวต่างชาติพูดจาหวานล้อมเก่งและมักแสดงความสนใจในตัวเรามากเป็นพิเศษ และมักสร้างสถานการณ์ให้เราต้องใจอ่อนเสียเงินเช่นยืมเงินชวนลงทุนหรือให้จ่ายค่าของที่จะส่งไปให้แลกกับดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนที่สูงเวอร์มากและที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงการเปิดกล้องคุยและไม่ควรให้ข้อมูลส่วนตัวอย่างเด็ดขาดในบางกรณีสแกมเมอร์จะเปิดกล้องและบวกมือให้เพื่อให้เหยื่อตายใจว่ามีตัวตนจริงหากพบว่าเป็นสแกมเมอร์ ควรระวังตัวให้มากไม่พูดคุยและสนทนาต่อให้กดบล็อกการติดต่อไปได้เลยซึ่งสเตฟานของแกน่ะใหญ่น้อยเข้าขายสุดๆเอาละฉันจะลองหลอกล่อดูก่อนคนอะไรไม่รู้ถูกใจแต่แรกพบฮะเฮ้ยอะไรกันน่ะนี่จะให้เราโอนเงินให้อย่างนั้นอหรอืมเงินเน่ะหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่รักแท้น่ะอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วก็ได้ จ้าจ้าอาสุดหล่อเอาไปให้หมดเลยจ้าไม่เลิฟของสเตฟานไม่ไม่สิของอัครเดชวู้ฮูจอมวายร้ายนี่มันโอนมาให้ฉันแล้วเอาละต้องให้รางวัลกับมันหน่อยฮ <c oughs> อยากรู้จักพี่มากกว่านี้เปิดกล้องหน่อยได้ไหมจ้าเฮ้ยเออเอาไงดีอ่ะหน้าเราไม่เหมือนกับรูปโปรไฟล์ซะด้วย พี่จะเป็นยังไงตาหวานก็รักพี่จ้ะไม l เลิฟรับสายวิดีโอคอลสิจ้ะเฮ้ยขนลกุกไม l เลิฟอย่างนั้นล่ะไงเมื่อน้องตาหวานบอกให้เปิดเราก็จะทำตามคำเรียกร้องของหัวใจแะนะเอ้เหม่นความรักเอาล่ะกดรับเลยนะสวัสดีครับค่ะ ที่สุดหล่อยาน้องตาหวานเองนะฉันว่าแล้วว่าต้องเป็นแกอัครเดชจอมวายร้ายเงินที่แกโอนให้ฉันน่ะฉันจะโอนคืนทุกคนเลยแล้วตอนนี้ฉันก็อัดวิดีโอถ่ายทอดให้ทุกคนที่แกหลอกได้รู้ทั่วกันแล้วว่าโฉมหน้าพ่อสเตฟานสุดหล่อก็คือแกนั่นเอง นี่มันปู่ต้านี่ว่าสุดยอดไปเลยตะแกอัคารเดนี่แสบจริงๆว่าแต่ยายน้อยหายไปไหนล่ะเนี่ยน้อยไหนแกบอกว่าส่งเงินไปสร้างอนาคตด้วยกันแก่อ๋อเย้แผนกำลังไปได้สวยแล้วเชียวฝากไว้ก่อนถ่ะไ้